นะครับ จากที่ผมขึ้นบนหน้าคลิปนี้นะครับ ก็คือเค้าไพ่ต่างๆ อันนี้คือสิ่งแรกที่มือใหม่ทุกคนควรที่จะรู้นะครับผมลำดับแรกเลยผมขอแนะนำนะครับ ให้ทุกคนรู้จักกับเค้าไพ่หลัก ก็คือ ตรงนี้เลยครับผมกล่องที่ผมขีดไว้นะ อันนี้นะครับก็จะเป็นการจดบันทึกนะ ถ้าทุกคนจะเห็นแล้วนะครับผมก็จะเป็นการจดบันทึกนะ ว่าตาที่แล้วตาก่อนหน้านี้นะ ออกเป็นอะไรอยู่นั่นเองนะครับผมต่อไปอันข้างๆนะครับผมที่มันจะเป็นในแบบของแนวตั้ง ในแนวตั้งเนี่ยเขาเรียกว่าเค้าไพ่รองนะครับผมเค้าไพ่รอง ตัวนี้เนี่ยก็จะบอกนะครับ หลายๆคนอาจจะชอบดูตรงนี้ แล้วก็จะชอบพูดกัน ถ้าทุกคนเคยไปดูคลิปอื่นๆนะครับผมก็จะพูดว่าไพ่ปิงปอง หรือเค้าไพ่มังกรเขาจะดูที่ตรงนี้กันนะครับผม โอเค และอันต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเค้าไพ่รองแบบ3เขาเรียกว่า3ใบเถา3ใบเถานะ ก็จะมีเป็นไข่ปลานะครับผมที่เป็นวงกลมสีทึบนะ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ โดนัทเหรอ ที่เป็นวงกลมแต่สีไม่ทึบนะครับ แล้วก็เป็นเค้าไพ่ไม้ขีด อันนี้ก็จะเป็นตัวตัดสินใจอีก1ตัวนะครับสำหรับคนที่รู้ลึกๆแล้วนะครับ เขาก็จะมาดูตรงนี้เหมือนกัน และอันสุดท้ายครับสำหรับมือใหม่ที่หลายๆคนเนี่ยคิดว่าน่าจะช่วยคุณได้นะครับ ก็คือการ ask นะครับผมการ ask หรือการถาม ก็คือเป็นการจำลองขึ้นมานะครับ ว่าถ้าสมมุติว่าเราลง player เนี่ยเค้าไพ่รองของเรานะ ขึ้นเป็นสีอะไรแล้วก็กราฟจะเป็นลักษณะแบบไหนนั่นเอง โอเค ถ้าอย่างนี้นะครับผมถ้าทุกคนมองออกแล้วนะครับผมลำดับต่อไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเล่นนะ พร้อมกับอธิบายไปคร่าวๆนะผมอาจจะอธิบายไปคร่าวๆแต่ถ้าถามผมสำหรับตัวผมเวลาผมเล่นนั้น ผมจะดูที่เค้าไพ่รองก็คือตัวข้างๆของกล่องเค้าไพ่หลักอะครับ ผมจะดูตรงนั้นนะเป็นหลัก แล้วก็ถ้าเวลามันมีมังกร ผมก็จะไปดูเค้าไพ่รองอีกชั้นหนึ่งที่พวกที่เป็น3ใบเถาตรงนั้นนะครับผมโอเค อย่าช้าเลยงั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มเล่นให้พวกคุณดูกันนะคะผมวันนี้นะ โอเค ก็เริ่มเลยนะคะผมมาเข้ามาตาแรกนะ ผมดูก่อนเลยนะคะผมเห็นไหมอันนี้ผมแทงเลยนะที่ player 500 บาท ถามว่าทำไมถึงแทง player 500นะคะผมเพราะว่าตาที่แล้วอ่ะมันเป็น banker 2ตัวแล้วนี้ผมกด ask ไปเห็นไหมมันจะขึ้นเป็น player ขึ้นมาใช่ไหมผมกด ask ที่ player แล้ว ไพ่นะคะผมเค้าไพ่รองเนี่ยมันขึ้นมาให้เป็นสีน้ำเงินอีกแถวหนึ่งในตรงเค้าไพ่รองนะโอเคเรามาลุ้นกันเลยครับ5แต้ม4เอ๊ะ ตอนนี้เรา5โอ้โหเอ๊ะ เรา5อยู่นะครับผมทุกคนเรียบร้อยครับทุกคนครับบวกมาแล้วนะครับผม 1,000 บาทนะบวกมาแล้ว 1,000 บาทนะครับผมโอเคตาต่อไปนะครับผมตาต่อไป ตาต่อไปจากที่ผมดูนะทุกคน คือเซ็กซี่เนี่ยส่วนใหญ่ชอบออกไพ่ปิงปองนะ มันเป็นไปได้ยากนะ เนี่ยออกไพ่ปิงปองแน่นอนนะ ผมขอแทงไปที่เจ้ามือ 500 บาทเหมือนเดิม ผมแทงไปที่ ปิงปอง 500 บาทเหมือนเดิมนะครับผม เนี่ยเห็นไหมว่าปิงปองมันคือการสลับสีอะครับทุกคน มันคือการสลับสีนะ ไปแดงไปฟ้า ไปแดงไปฟ้า อาจจะมีติ่งบ้าง ก็คือติ่งแดง2อัน นะครับผม เดี๋ยวเรารอครับผม รอดูนะ ลุ้นจ้าลุ้น เปิดมาฝั่งนู้น3ครับ ของเราเท่าไหร่เนี่ยแต้มเยอะมองไม่เห็นอ่านไม่ออกกันเลยทีเดียว <laughs> โอเค ตอนนี้เรา7อ้าว เสมอเฉยครับผม เสมอไม่เป็นไรครับผม ไม่เป็นไร เสมอก็เดี๋ยวเราแทงต่อไปนะครับผม ก็ยังคงซ้ำที่เดิมนะ ผมยังซ้ำที่เดิม ผมยังซ้ำที่เดิมนะ ผมจะซ้ำเป็น banker นะครับผม 500 บาท เวลาเสมอครับ สังเกตเขาไพ่นะครับผมว่ามันจะใช้เป็นตัวขีด ก็คือมันไม่ได้นับในกราฟนั่นเอง มันไม่ได้นับในกราฟนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นก็เราก็จะลงตามกราฟเดิมนะครับผมว่าเราจะเล่นแบบปิงปองนะ เซ็กซี่ส่วนใหญ่จะเล่นปิงปองแล้วก็มังกรนะครับผมทุกคน เซ็กซี่เนี่ยจะง่ายกว่า SA นะครับ SA นี่จะเล่นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ 2ใบตัด โอเคลุ้นครับผม อู้หูชิบหาย อ้าวเรา1ครับผม ตอนนี้เรา2สิ ทำไมมันช้าอย่างนี้ล่ะ ป้าเข้าไปครับผม เหยียบหน้าแดกไปด้วยครับผม บวกมาอีกแล้วนะครับผม บวกมา 975 บาทนะครับผม ตาต่อไปคุณเห็นไหม พอมันแดงแล้วผมไปฟ้าทันทีนะ ผมแทง player แน่นอนนะครับผม ถ้าสำหรับมือใหม่อาจจะยังดูไม่ค่อยออกนะ ว่ามันใจนี่ได้ไหมเนี่ย ก็ให้มากดปุ่ม Arc นะครับผม ปุ่ม Arc นะ ผมสอนมาแล้วนะว่าปุ่ม Arc กดตรงไหนนะครับผม โอเค ผมแทงตานี้ไปนะครับผม ลุ้นจะลุ้น ผมแทงตานี้ไป 500 บาทนะครับผม วันนี้พี่สาวคนสวยนะ เต้นโยกด้วยล่ะ โอเค เรามาลุ้นกัน อันนี้ผม3นะ ฝั่งนู้น1ผม4แต้มนะ ฝั่งนู้น1ปะ โอเค ผมเป็น7นะครับ ฝั่งนู้นบอดนะ โอ้ บวกอีก 1,000 บาทแล้วทุกคน เนี่ย เล่นง่ายๆแบบนี้ครับ โอเค พอตาต่อไปสีฟ้าอย่างนี้ใช่ไหมครับ ผมก็จะแทงไปที่สีแดงนั่นเองนะ ตอนนี้ทุกคนอาจจะกำลังตอบในใจพร้อมกับผมอยู่ใช่ไหมล่ะครับ โอเค ผมจะแทงสีแดงนะครับ ผม 500 บาทเหมือนเดิม แต่ละรอบนะครับผม แต่ละตาผมจะพยายามเดินเงินให้น้อย ก็คือขั้นต่ำเนี่ย 500 บาท ถามว่าสำหรับคนนะ ทุนที่ไม่ได้เยอะ หรือว่าเติมเงินเข้ามาไม่ได้เยอะนะ ก็เดินไม้ละ100ก็ได้นะครับ ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะ พอเก็บเสร็จปุ๊บเริ่มบวกนะครับ แนะนำนะให้คุณถอนทุนที่คุณเติมไป เล่นเฉพาะที่อยู่กำไร ยังไงคุณก็ไม่ขาดทุน อันนี้ผมพูดเลยนะ เรามาลุ้น ตอนนี้ของเรามี 6 แต้มนะครับผม เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยนะ บวกอีก975 บาทนะทุกคนนะ อ่ะ เขาไพ่ลองบอกว่าตาสุดท้ายเป็นแดง นี่เป็นปิงปองอย่างของแท้เลยนะครับผม ตาต่อไปเราก็ต้องแทงสีฟ้านั่นเอง โอเค นี่นะครับผมกดแล้วเป็นแบบนี้ ผมแทงสีฟ้าไป 500 บาทเหมือนเดิมนะครับทุกคน โอเค เรามาลองดู ยากไหมครับวิธีแบบนี้ไม่ยากนะครับทุกคน ถ้าทุกคนรู้จักนะ แล้วก็รู้จักการดูนะครับผม มันจะไม่ยากนะ คือเนี่ยพอมันปิงปองมา มันก็จะปิงปองมาเรื่อยๆแบบนี้ครับ จะมีติ่งโผล่บ้างอะไรบ้างนะ แต่อย่างน้อยเนี่ยคือเราผิดเนี่ย แต่เราจะผิดแค่ตาสองตาประมาณนี้ เรียบร้อยครับ บวกอีกแล้วครับ 1,000 บาท บวกอีกแล้วนะ โอเค อ่ะ ตอนนี้นะ ผมจะไม่แทงนะทุกคน ผมจะไม่แทง เพราะอะไร เพราะว่าพวกคุณดูนะ ความเป็นปิงปองเนี่ย มันมาเต็มละ ตอนนี้เรามีความ เขาเรียกว่า ผมคิดว่ามันน่าจะมีติ่งโผล่ออกมาบ้างแหละ นะ เพราะคุณวัดดูจากเขาไพ่นะ ข้างล่างนะ ผมเลยคิดว่ารอบนี้ยังไงก็ออก player แต่รอบนี้ผมจะไม่แทงให้ทุกคนดูนะ ผมไม่แทงนะ ผมปล่อยนะ เพราะดูจากเขาไพ่ ผมจะให้ทุกคนวัดดูนะครับผม นี่ ถ้ากด เนี่ย ผมกด R ให้ทุกคนดู เห็นไหม ถ้าเป็น player มันจะเป็นติ่งแบบนี้ ซึ่งมันจะเหมือนกับติ่งแดงข้างหน้า แต่เดี๋ยวเราจะวัดดู โอ้โห เห็นไหมครับผมทุกคน เห็นไหมครับทุกคน 6 เรียบร้อยครับทุกคนครับ เห็นไหมครับผม วิธีการดูหรือการสังเกตนะ มันจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับผม มันจะเป็นในลักษณะแบบนี้ ตาต่อไป ตาต่อไป ผมจะไม่แทงนะ แต่ผมจะให้พวกคุณเดาดูว่าตานี้จะออกอะไรนะ แต่ถ้าสำหรับผม ตานี้ออกสีแดงหรือ banker แน่นอนครับผม นี่ ผมว่ามันออก banker แน่นอนนะทุกคนนะ ทุกคนดูจากเขาไพ่รองแล้ว ทุกคนอาจจะพูดไปเหมือนกัน เห็นไหม มันต้องออก banker แน่นอน แต่เดี๋ยวเราจะไม่แทงนะครับผม เราจะพาพวกคุณดู ไป เปิดมา ฝั่งนู้น5ครับ ฝั่งเรา2 อุ๊ย ใจแป้วอะ เท่าไหร่ เห็นไหม โดนกินเลยครับผม อันนี้ ทุกคนสังเกตไหม อันนี้ เริ่มมาเป็นมังกรแล้วนะทุกคนนะ เขาไพ่นี้เริ่มมาเป็นมังกรแล้ว ผมอย่างที่ผมบอกเซ็กซี่ชอบเล่นมังกร ไม่รู้เป็นอะไร ผมแทงที่ player เลยนะ 500 บาทนะทุกคน มามังกรแน่นอน แทงน้ำเงินไปเลยครับ มังกรคืออะไร มังกรคือ ตุ่ม ตุ่ม4ตุ่มเรียงกัน 4 5 6 7 8 9 อะไรเงี้ย แล้วแต่นะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะประมาณสัก5ตา 5 ตาติดเป็น player หรือเป็น banker ยาวๆ แน่นอน ซึ่งอันนี้3ตาแล้วทุกคน อันนี้เราตามมังกรเลยนะครับทุกคน มาครับ โอ้โห บอดจ้ะ เรียบร้อยสิครับ 9 หลัง เรียบร้อย บวกมาอีก 1,000 บาท เห็นไหมทุกคน คราวนี้ตาต่อไปหลายคนบอกว่าต้องต่อไหมกับมังกร ต้องไล่ต่อไหม ผมคิดว่าตานี้ไม่ต่อนะ เพราะอะไร เพราะที่ผ่านมาไม่มียาวเลยนะคะทุกคน ไม่ยาวเห็นกราฟก่อนหน้าไหม มันไม่ยาวนะ ตานี้ผมลงเป็น banker นะทุกคนนะ ผมว่ามันน่าจะสุดเท่านี้นะห้องนี้ ผมลง banker 500 บาทนะทุกคนนะ มารอลุ้นกัน เรามารอลุ้นกันครับทุกคน ป้าบเข้าไป เราทิบหาย เขา4 เอ๊ะ เขา7เลยเหรอ อ้าว ได้ครับผม 8 หลัง เหยียบหน้าแดกด้วยทุกคนนะ 8 หลัง เรียบร้อย ถ้าสังเกตจากเปอร์เซ็นต์การแทงบนทุกคนแทงไปที่ฝั่ง player หมดเลย แต่ว่าผมจากการคำนวณแล้วผมว่ามันออก banker นั่นเอง อ่ะ ตาต่อไปครับทุกคน ตาต่อไป ผมแทงไปที่ player 500 บาทนะครับผม ผมแทงไปที่ player 500 บาทนะ เหตุผลผมคงไม่ต้องบอกแล้วมั้ง เขาไพ่รองมันออกมาให้เราเห็นชัดๆอยู่แล้วนะทุกคนนะ ว่าตาต่อไปมันควรจะเป็นสีน้ำเงินนั่นเอง หรือ player นั่นเอง ลุ้นจ้ะ โอ้โห บอดมาเลยล่ะ เอ้า 9 หลังเหรอ 9 หลังครับผมทุกคน 9 หลังนะทุกคนนะ บวกอีก 1,000 บาทแล้วนะทุกคนนะ โอเคครับ ตอนนี้นะทุน 1,000 บาทของผมบวกไป 3,000 กว่าแล้วนะทุกคนนะ ถ้าเล่นตามผมเล่นตามแบบนี้นะ ยังไงก็ได้นะครับผม อยากจะเข้ามาคุยหรืออยากที่จะเข้ามาพูดคุยกันนะ ก็แอดไลน์มาด้านล่างได้เลยนะครับผม ตานี้นะ ผมแทงไปที่ banker นะ ปิงปอง ผมจะลุ้นปิงปองนะ ผมลุ้นปิงปองนะทุกคน แต่ผมคิดว่าไพ่มันน่าจะเปลี่ยนแล้วนะ แต่เราลุ้นปิงปองไปก่อนนะ ตอนนี้เขาไพ่รองนะครับ ตัวไข่ปลานะ มีการเป็นสอง เป็นเขาไพ่สองตัดนะ เป็นสองตุ่มแล้วตัดอย่างนี้นะครับผม อ้าว ออกเป็น player โดนแดกไปครับผม รอบนี้โดนแดกไป ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ตาต่อไปนะ ผมตามนะ ผมตาม banker 500นะครับผม เพราะอะไร เขาไพ่นะ เขาไพ่มัน เห็นไหมทุกคน มันควรจะต้องเป็นสีแดงแล้ว แล้วบวกกับพอมาดูเขาไพ่รองที่เป็น3 ที่เป็นตัวไข่ปลา ถ้าเรากดอาร์คไปปุ๊บสีน้ำเงินเนี่ย มันจะขึ้นเป็นตัวที่4 ผมเล่นตามนี้ อันนี้ผมก็จะแทงไปที่ banker นะ ทุกคนนะ โอเค เรามารอลุ้นกัน เมื่อกี้ผมขาดทุนไป500ใช่ไหม จริงๆ ตอนนี้ผมควรจะเล่น 1,000 นะ แต่ว่าผมจะพยายามยืนที่500ให้ทุกคนเห็นก่อนนะ เพราะว่าเทคนิคการเดินเงินเดี๋ยวผมไป อ้าวเรียบร้อยครับผม บวกมาอีก975 บาท ขาดทุนอยู่อีกประมาณ 25 บาท ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราบวกมาเยอะแล้วนะ เราบวกมาเยอะแล้ว โอเคครับ ตาต่อไปผมขอ banker เอ้ย ขอ player ไป 500 จริงๆ เปอร์เซ็นต์การเป็น banker นี่น่าจะสูง อยู่เหมือนกันนะทุกคนนะ แต่ว่าไม่เป็นไร เราลองนะครับ จริงๆมันอาจจะมาเป็น 2 ตัวตัดก็ได้นะทุกคน เพราะว่าถ้ามาเป็นแดงปุ๊บ มันจะเข้าเขาไพ่ที่เป็น 2 ตัวตัดทันที แต่ผมไม่มั่นใจ รอบนี้ผมก็จะแทงไปที่ player ก่อน แล้วเราลองดูนะครับ ถ้าตัวนี้มันเป็น 2 ตัวตัด ตัวหน้าเราแทงได้ทันทีเลยคือ player นะทุกคน อันนี้คือเราลองนะ มันมีได้มีเสีย เราถูกทุกตามเป็นไปไม่ได้ เห็นไหม จริงด้วย โอเค ตาต่อไปอย่างที่บอกเลยครับทุกคน ผมแทงที่ player และ 1,000 บาททันที อันนี้ผมมั่นใจมากๆนะทุกคนนะ อันนี้ผมมั่นใจมากๆเลยเห็นไหม เขาไพ่เปลี่ยน เห็นไหม กราฟการออกไพ่นะ เปลี่ยนไปนะ รอบนี้ผมขอทุนคืนนะ ผมขอทุนที่เขากินไปตาที่แล้วคืนนะทุกคน ผมจะลงเป็น 1,000 บาทนะ โอเค เดี๋ยวทุกคนรอวัดดูนะครับผม การอ่านเขาไพ่มันไม่ยากเลยนะทุกคนนะ มันไม่ยาก ให้เราดูกราฟต่างๆที่ผ่านมานะ ก็สามารถที่จะทำให้เรารู้แล้วว่าเราควรจะแทงอะไร ไปสิจ้าพี่จ๋า โอ้โห บวกไปเลยจ้า เรียบร้อยนะครับทุกคนนะ ตอนนี้ผมได้มา 2,000 นะ ตอนนี้ ยอดเงินเป็นเท่าไหร่เนี่ย 3,000 กว่า เอ้ย เงินยังไม่เข้านี่ เงินยังไม่เข้าเหรอ โอเค ต่อไปนะ ผมจะแทงตามเลยก็คือแทงไปที่ player นะ 500 บาทนะทุกคนนะ 500 บาท อันนี้คิดว่าจะมา 2 ตัวตัดอีกนะคะผม เห็นไหมเนี่ย ผมว่าน่าจะมา 2 ตัวตัดอีกหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองวัดดูนะครับผม เดี๋ยวเราลองวัดดู โห 1ว่ะ โห เริ่มชัดเจนแล้วว่ะ โอ้โห บอดจ้ะ <laughs> เรียบร้อยครับทุกคนครับ เรียบร้อยแล้วนะ โอเค เอาล่ะ ตาต่อไปนะครับ อันนี้เราจะต้องใช้เทคนิคการเดินเงินแล้วนะ สังเกตไพ่นะครับ สังเกตไพ่พี่สาวเริ่มหมดแล้วนะ ตาต่อไปเราจะเล่นเดินเงินให้มันได้คืนนะครับผม ให้มันได้คืน ผมแทง player ที่ 1,000 บาทเลยนะครับทุกคน player 1,000 บาทดูจากอะไร ปิงปองนะครับผม ผมยังคงคอนเซปต์ปิงปองไว้เหมือนเดิมนะทุกคนนะ เดี๋ยวเรารอดูนะครับทุกคนนะ อันนี้ผมแทง 1,000 บาทเพราะอะไรนะ มันจะมีเทคนิคการเดินเงินอีกอย่างหนึ่งนะ ต่อให้เมื่อกี้ผมเสียนะ ผมก็จะไม่เดือดร้อน เพราะถ้าตานี้ชนะ ยังไงผมก็จะได้ทุนคืนแล้วก็บวกกับกำไรด้วยนะทุกคนนะ ตอนนี้ 3 กับ 2 ใช่ไหม ถ้าผมมองไม่ผิด เอ๋ ชิบหายแล้วทุกคน อ้าวเรียบร้อยครับผม บวกครับ เหยียบหน้าแดกด้วย บวกแล้วนะทุกคนนะ โอเคครับผมก็เดี๋ยวผมจะจบการเล่นเพียงเท่านี้นะครับ